กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ อี พี สอง ครับผมผมเอิร์ธรัชนนท์ยามาโมโตะครับกับรายการมือใหม่หัดแต่งนี่ต้องบอกเลยว่าไฮไลท์วันนี้นะครับสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ได้รับมรดกมาจากคุณพ่อหรือคุณแม่นะฮะที่มีรถเก่าเออรถสไตล์แบบเรโทรผมบอกเลยว่า อี พี นี้ให้คำตอบคุณแน่นอนผมเนี่ยนะข้อมูลอาจจะไม่เยอะเท่ากับกูรูท่านนี้เช่นเคยครับสวัสดีครับพี่กบสวัสดีครับผมอ่าเมื่อกี้ผมเดินเข้ามานะพี่โอ้โหใจผมนี่แวบเลยฮะมันสะดุดตามากพี่มีผู้หญิงก้มหยิบของอยู่ครับผมเลยแง้มดูไม่ใช่
ครับผม
ล้อเล่นพี่คือคันนี้เลยครับเท่มากดูคลาสสิกมากเลยครับพี่อันนี้คือโตโยต้าใช่ไหมครับ
อืมอืม ครับ อันนี้คือโตโยต้าใช่ครับ
ว่าแต่คือรุ่นอะไรครับ
บอกรุ่นแล้วคุณอย่ากลัวเขานะ
ทำไมครับ
โคโรนา ไปไหนอะกลับมา
อ๋อ อ๋อ โคโรนา
อ่านี่คือโคโรนาคือเจ้าโคโรนา
ไม่ใช่ไวรัส ครับ
อาร์ ที แปดสิบ ปีประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ปีนี้
เกิดก่อนผมนิดเดียว
ห้าสิบปี
ปีนี้ประมาณห้าสิบปีใช่
พี่จะห้าสิบแล้วครับเนี่ยอ๋อ
ยังใจเย็นๆเกิดก่อนผมนิดนึงนะฮะเครื่องยนต์
อ๋อ
สิบสอง อาร์
สองอา
หนึ่งพันหกร้อย ซีซี
อืม
ก็ไม่แรงมากกำลังกลางๆแล้วก็เหมาะสมกับยุคของเขาอยู่
คันนี้มีประวัติโชคโชนแน่นอน
ก็ไม่ค่อยจะโชคโชนเท่าไหร่เขาได้มาจากคนที่ซื้อมาที่เป็นป้ายแดงเลยนะคันนี้ถ้าเก็บไม่ดีนะป่านนี้นี่ต้นไม้ขึ้นนะ
ครับ ปลูกต้นไม้เลยฮะ
<laughs> ใช่
<laughs> ครับ
นะฮะหลังคงหลังคานี่ตั้งใจปล่อยเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เปลี่ยนหน่อยอะฮะ
เขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้
จริงเหรอครับ
ใช่ใช่เพราะมันรถเก่าแล้วไงแต่งไว้สวยๆมากกว่า
คือยังดึง เป็นโชว์แต่งโชว์เก็บ
ใช่เป็นรถโชว์เป็นรถเก็บ
การแต่งแบบนี้นี่คือเขาใช้ชุดเครื่องแต่งยังไงบ้างครับ
อืม อ๋อที่เห็นแน่ๆเลยเนี่ยล้อเรโทรแบบชัดเจนเลยนะฮะเป็นล้อเอส
อืม ครับผม
เอส อาร์ Mark ทรี
Mark ทรี
ใช่แล้วก็เป็นลายบวกถ้าเป็นรถโทจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นจานาเบ้ล้อลายกล้วย
กล้วยเป็นหวีหวี
ก็จะเป็นหวีๆเนี่ยเป็นหวีๆใช่
มันก็จะมีความโค้ง อ่าฮะ
อ่าจะเป็นล้อแบบปฐมบทของเรโทรเขาเลยใครมีก็ต้องไปใส่นั้นแต่ว่าผมแอบคุยกับเจ้าของเขาบอกเบื่อแล้วพี่ออฟเซ็ตหน้ากับหลังไม่เท่ากันด้วยนะข้างหลังลึกเชียข้างหน้านี่บวกเชีย
ครับครับครับ แล้วมันส่งผลต่อการขับขี่หรือเปล่าครับ
ถ้ารถใหม่ๆค่อนข้างที่จะส่งผลเยอะพอสมควร
อืมอืมอืม
นะฮะแต่ว่าถ้ารถพวกนี้เองเนี่ยมันขี่ไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เอาไว้โชว์แต่ที่สำคัญก็คือเส้นสายของรถจะต้องจัดทรงให้สวยเส้นประตูอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องกริปรถจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่ตรงนี้
อ๋อ สำหรับรถสไตล์เรโทรหรือรถเก่าๆเนี่ย
โทรสิเล็กโทรเออ
เรโทรโอเคโอเค ตีปากเลยครับผมโอเครถสไตล์เรโทรอย่างเงี้ยครับอยากจะเปลี่ยนใหม่ <laughs> จะต้องเริ่มที่ยังไงบ้างครับผม
โอ้โห อื ม ต้องชอบก่อนนะ
อืม
ชอบต้องศึกษาพอสมควรและที่สำคัญอย่าบู๊มากต้องมีกลุ่มก่อนดูเพื่อนเขาก่อนเขาไปแนวไหนกัน
อ่าฮะ อืมอืม
ไม่งั้นออกทะเลเละเทะเลยแพงมาอีกต่างหากโดนเขาแบบ
อ่าอ่า ฟันเรียบ
เออ เรียกเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆแล้วก็แน่ใจว่าตัวเองชอบแบบไหน
ครับ อืม
คุยกันในกลุ่มให้มันเรียบร้อย
ครับผม
แล้วก็มาจัดระเบียบตัวเองให้ได้จัดเส้นสายให้มันถูกการจัดทรงรถก็มีของแต่งหลายๆอย่างนะที่เจ้าของเขาไปหามา
ครับผม
จนได้นะฮะเห็นไหมเห็นกระจกมองข้าง
เนี่ยเพราะตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยทำให้รถคันนี้ดูแบบ ดูเก่าอ่ะดู
ดูเก่า
cool ดูเท่อ่ะเฮ้ยเก่าในทางที่ดีนะพี่
<laughs> ลิ้นข้างล่างเลยนะ
ตัวนี้เลยโอ้โหเรียกว่าแทบติดดิน
อ่า เอาไว้วัดความสูงถนนได้ยินเสียงคูดปุ๊บแปลว่า
รู้เรื่อง
รู้เรื่องที่หามาได้แบบแน่นอนเลยนะก็คือชุดไฟหน้านี่เป็นสี่ดวงแบบเดิมไม่ใช่ของเดิมคล้ายเดิมเพราะว่ารุ่นเนี้ยที่ใส่มาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยไฟมันยังไม่ใช่ฮาโลเจนลักษณะของหลอดลักษณะของโคมของเขาเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้กันชนเนี่ยหาไม่ได้หมูหมูนะคุณกันชนหน้าเนี่ยสภาพนิ้งกริปขนาดนี้เนี่ย
อืม
ไม่หมูมีตูดเป็ดข้างหลังนี่อันนี้หายาก
อืม โหอะไรอย่างงี้ผมอยากรู้ว่าการที่จะไปหาอุปกรณ์เหล่านี้ต้องหายังไงพี่
โอ้โหสมัยก่อนนี่ลืมไปเลยก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณนึกไม่ออกแล้วว่าคุณจะไปหาที่ไหน
นั่นสิครับเขาก็ยังอุตส่าห์แต่งกันได้เนาะ
ไม่ไม่ค่อยมี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีรถเพราะมันหาของแต่งลำบากมากแต่ตอนนี้มันมีอินเทอร์เน็ตไงมันง่ายคนอยากจะลงขายอะไรอยู่ที่มุมไหนของโลกมันก็มี
อืมอืม จิ้มเลย เออพี่กบเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยนะรถเก่าจะมีอย่างหนึ่งเลยที่คล้ายๆกันคือผมรู้สึกแม็กเขาจะเล็กมากอันนี้นี่คือไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ อืม ขอบสิบสาม
สิบสามโอ้
ไซส์นี้หายากนะท้องตลาดไม่มีนะ
อ่าจะไปหาซื้อที่ไหนครับพี่
ตอบง่ายๆโถ่เอ้ยซื้อที่วัดมั้ง้
ยังไงอะพี่ เอ ย
เอามีนี่ไง
ครับ
นันกังไงนันกัง เอ็น เอส ทู เนี่ยนะมีไซส์นี้อีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะนันกังเอส
อืม
ทู ก็มีไซส์
มีดิ
คือพร้อมทุกขนาดจริงๆโอเค
ถูกต้องถูกต้องก็บอกแล้วไงว่ายางครอบจักรวาล
อ่ะถ้าเกิดไซส์เล็กอย่างนี้ราคาต่างกันเยอะไหมครับ
อือ อุ้ยต่างกันเยอะสิถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นปะโถ
อืม
เอ้ยก็ยางนันกังเนี่ยเขาสามารถที่จะเอื้อมถึงได้ง่ายจับได้ง่าย
อ่า
ไซส์มีให้เลือกเยอะแค่นั้นยังไม่พอนะที่ผมให้เครดิตกับเขาเนี่ยเพราะว่านอกจากที่การแต่งแบบเรโทรในส่วนใหญ่แล้วกระทะเองเนี่ยเขาจะกว้างขึ้นมา
ครับ กระทะเลยเหรอพี่โอ้โห
แม็กละกัน
<laughs> รู้อายุเลย
<laughs> ล้อเขาจะกว้างขึ้นมาผิดปกติถ้าเปรียบเทียบกับ
อืม
standard ถ้า standard รถพวกนี้จะเป็นล้อเหล็กนะแล้วมันจะมีความกว้างขึ้นเยอะแต่ว่าเขาต้องการใส่ยางหนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยกระทะมันหนา
ครับ ครับผม
ล้อเขาหนาเบ่งแก้มยางพอสมควร
เบ่งแก้มยาง
ใช่แก้มยางมันจะอ้าผิดปกติ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องการยางที่แก้มยางแข็งแรง
แข็งแรงด้วย
เอ็น เอส ทู ตอบโจทย์นี้ได้ เริ่มต้นที่ไซส์ก็ยากแล้วคุณลองไปที่อื่นเถอะมันไม่ค่อยมีหรอกไซส์เสร็จแล้วต้องการความแข็งแรงอีกโอ้โหจะมีที่ไหนนอกจากยี่ห้อนี้คุณเอ้ยไปหาเถอะ
อ่าต้องให้เขาจริงๆครับนันกังครับผม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็นไงครับวันนี้โอ้โหเรียกว่าข้อมูลแน่นมากสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบเรโทรครับการแต่งแบบเรโทรอย่างที่พี่กบบอกว่าตั้งแต่ออนไลน์เข้ามาทุกอย่างก็เริ่มง่ายขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะแต่งเรโทรสามารถที่จะหาหาอุปกรณ์หาชุดแต่ง
อือ หารถให้ได้ก่อน
หารถให้ได้ก่อนอย่างแรก แล้วก็หาทุกอย่างในออนไลน์ใช่
หารถสวยๆใช่ใช่ใช่
ไปหาข้อมูลในเป็นแวดวงเป็นวงการด้วยเพื่อที่
ใช่ซึ่งเขาจะมีบางทีเขาก็มีจัด meeting ขึ้นมาเหมือนกันนะ
อืม อ่า
อ่าก็ลองไปดูกันก่อนเขาเพื่อนเขาทำยังไง
เรียกว่ารวมรถเก่าไว้ตรงนั้นเลยเก่าๆกันเลยนะครับแน่นอนว่าใครที่ชอบเรโทรนะครับต้องได้ความรู้ไปแน่นอนต้องขอบคุณพี่กบมากๆเลยนะครับผมที่ให้ความรู้ดีๆนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า
ใช่ใช่ ใช่ ขอบคุณครับ
อี พี หน้าจะเป็นยังไงนะครับผมแนะนำว่าให้รอดูเพราะว่า อี พี หน้าโคตรเท่อิฟไว้ก่อนดีกว่าไว้ไปดูกันดีกว่าอ่ะโอเควันนี้รายการมือใหม่หัดแต่งขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ